ผักคะน้าค่ะได้มากำนึงนะคะกำใหญ่มาก ใบมะกรูดสองแพ็ค พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ค่ะ บรอกโคลี มีมะเขือม่วงเดี๋ยวพิมจะตำน้ำพริกกะปินะคะวันถัดๆไป อันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดอ่อนกระชาย กระชาย อันนี้ก็จะเป็นเส้น เส้นสำหรับเอาไว้พันหมูสโรงนะคะคล้ายๆหมี่ซั่วเนาะ อันนี้เป็นมะละกอเนาะมะละกอพันแขกดำนะคะ แล้วก็มี มะเขือพวงเผื่อไว้ทำแกงเขียวหวานนี่ก็ไอซ์เบิร์กค่ะผักกาดแก้วแล้วก็มีกะทิ ชาวเกาะสี่กระป๋อง ตะไคร้นะคะของทั้งหมดที่ให้ดูนะคะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รูปีค่ะทุกคนประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท